กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีนำปืนยอดนิยมสาย AR อันดับหนึ่งมาขายในร้านค้ากันแล้ว นั่นก็คือปืน HBRa3 ใน skin ของตัว Moon Stone ที่เป็นระดับ Epic และก็มาพร้อมกับโหมดการเปิดหาแบบใหม่ล่าสุดกับยิงเป้าพิชิตปืน สำหรับวิธีการเล่นในกิจกรรมใหม่ตัวนี้ผมก็แน่นอนว่าเราต้องใช้ ซี พี ในการยิงเป้าครับผม โดยตัวด่านเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ด่านด้วยกัน ในแต่ละเป้าเนี่ยเราต้องเสีย ซี พี ในการยิงผม แล้วพอเราทำการสุ่มยิงในแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสที่โดนเป้า ถ้าเรายิงโดนเป้าเนี่ยก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะข้ามไปสู่ด่านต่อไปได้ โดยเจ้าปืนของ HBRa3 เนี่ยจะอยู่ด่านสุดท้ายผมด่านที่ห้า และข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการยิงเป้าครับผม แล้วก็เก็บครบ สี่ ครั้งหรือว่ายิงครบ สี่ ครั้งเนี่ยเราจะได้ยิงฟรีอีก หนึ่ง ครั้ง เพราะว่าสังเกตว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีลักษณะของตัวหัวกระสุนที่เรายิงครบเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นการยิงฟรี แต่โดยส่วนมากผมในการยิงเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะอยู่ที่ดวงล้วนๆผม ถ้าเกิดว่าดวงดีเนี่ยเรากดครั้งเดียวเนี่ยมันก็ยิงโดนเป้าก็มีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าโชคร้ายเนี่ยก็อาจจะต้องเหมาหมดทั้งแผง และยิ่งไปในด่านที่สูงขึ้นครับผมสังเกตได้ว่าจะมีในส่วนของตัวเป้าที่มากขึ้น ก็ต้องใช้ ซี พี ในการยิงในแต่ละครั้งที่สูงขึ้นตามไปด้วย อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าอยู่ที่ดวงจริงครับผม บางคนเนี่ยโชคดียิงเพียงแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดเป้าได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคนดวงไม่ดีเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าอาจจะต้องยิงเยอะกันนิดนึงนะ ก็ดวงล้วนๆนะ นี่ก็อย่างโชคนี้ครับผม สังเกตว่าผมเนี่ยยิงไม่ครบนะ ผมเปิดยิงเป้าได้ก่อนที่ปังเป้าเนี่ยจะครบหมดทุกตัวนะ ก็อยู่ที่ดวงหลักๆเลยนะ และเมื่อเรายิงจนกระทั่งครบด่านที่ห้าผมตัวปืนเนี่ยจะส่งเข้าทางจดหมายก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนะ ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติม ในการเปิดหาปืนกระบอกนี้ผมพี่ลิงเนี่ยก็หาค่าเฉลี่ยจากหลายๆคนที่เขามาโพสต์กันในเพจหลักแล้วผมค่าเฉลี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง ห้าพัน ครับผม ถ้าคนดวงดีเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ก็ได้แล้วในกรณีที่ยิงแล้วเจอเป้าก่อนที่จะครบ แต่เกิดว่าใครที่โชคร้ายก็อาจจะเจอเป้าสุดท้ายทุกรอบเนี่ยก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากได้ปืนกระบอกนี้ก็เตรียมใจสักนิดนึงผมประมาณ ห้าพัน ซี พี หน่อยๆก็ confirm ว่าได้ปืนกระบอกนี้แบบแน่นอนนะก็อยู่ที่ดวงล้วนๆนะ แต่สำหรับพี่ลิงเนี่ยที่เปิดเองเนี่ยก็โชคดีหน่อยผมตอนช่วงกระดานที่สี่กระดานที่ห้าเนี่ยก็เปิดได้ค่อนข้างก่อนที่จะครบนะก็ได้เสียประมาณสัก สามพัน หน่อยๆผมก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดไปได้เยอะก็อยู่ใน rate ของดวงกลางๆโดยสำหรับสาเหตุที่ว่าทำไมคนหลายๆคนถึงได้บูมว่าเฮ้ยอยากได้ HBRa3 กันมากๆเลยสาเหตุของมันก็คือปืน HBRa3 ของผมเป็นปืน rank Tier S ที่ดีที่สุดอันดับหนึ่งของปืนตระกูลสาย AR แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งเนี่ยตั้งแต่มันอัปเดตเข้ามาเลยผมก็คือตั้งแต่มันมาปุ๊บเนี่ยมันก็ยังคงครองตามอันดับที่หนึ่งจนกระทั่งถึง patch ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าตัวปืนจะโดน nerf แต่มันก็ยังเป็นอันดับหนึ่งเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยสำหรับจุดเด่นที่เป็นจุด peak ของปืนกระบอกนี้ผมนั่นคือระยะการยิงที่ไกล damage ที่รักษาเสถียรได้ดีมากๆและรูปแบบวิถีกระสุนที่โคตรโกงครับผมนั่นก็คือเวลาเรายิงระยะไกลเนี่ยตัวปืนมันจะมีแรงดีดที่เรียกได้ว่าน้อยมากครับผมเราสามารถคุมปืนแป๊บเดียวเนี่ยปืนก็แทบจะนิ่งยิงเป็นเส้นตรงได้แบบง่ายมากเพราะฉะนั้น ปืนกระบอกนี้เลยเป็นปืนสาย AR ที่ damage แรงในการยิงระยะไกลและก็ควบคุมง่ายเหมาะสำหรับผู้เล่นทุกรูปแบบและยิ่งในการลง rank เนี่ยคนส่วนมากเนี่ยใครที่เป็น main สาย AR เนี่ยร้อยละห้าสิบขึ้นไปเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะจับปืนกระบอกนี้ในการลง rank กันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถไต่ rank ได้ง่ายขึ้น และสิ่งที่การันตีปืนนี้เป็นปืนอันดับหนึ่งของผมก็คือในเรื่องของการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการแข่งในประเทศไทยหรือว่าแข่งต่างประเทศ ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เป็น main สาย AR เนี่ยค่าเฉลี่ยผมในการหยิบปืนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมถ้ากับว่าปืนกระบอกนี้ confirm โดยนักแข่งว่าเป็นปืนที่เหมาะสำหรับการแข่ง โดยเอฟเฟกต์ของตัวปืนผมในระดับ Epic ที่เป็น skin ของ Moonstone หรือว่า skin อื่นๆเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือเพิ่มระยะของการยิงให้กับอาวุธนั่นหมายความว่าปืนนี้เป็นปืนที่ยิงไกลแม่นยำอยู่แล้วและก็แรงอยู่แล้วก็เลยทำให้ปืนนี้เนี่ยยิ่งดีขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นผมเรามาทำการทดสอบปืนตัวนี้กันสักนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่สนใจอยากได้ปืนกระบอกนี้ผมในเรื่อง damage ของตัวปืนเนี่ยระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือเราสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยกระสุนเพียงแค่สี่นัดเท่านั้นผมก็เป็นปืนที่ค่อนข้าง burst damage ได้อย่างรุนแรง และสำหรับ damage ของตัวปืนในการยิงระยะไกลผมกระสุนจากสี่นัดเนี่ยก็จะเพิ่มเป็นทั้งหมดห้านัดครับผมก็โดยรวมเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นปืนที่ยิงได้แรงอยู่ดี และนอกจากความสามารถของตัวปืนที่มี damage ค่อนข้างดีแล้วเนี่ยวิถีกระสุนของตัวปืนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าปืนอื่นๆนะผมก็เดี๋ยวลองยิงให้ดูนะยิงรอบแรกในการยิงระยะกลางแล้วก็ยิงแบบไม่คุม scope ครับผมสังเกตว่าตัวปืนเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยจะเป็นลักษณะของการยิงแล้วก็ดีดขึ้นไปข้างบนโดยรวมเนี่ยตัวปืนหลังจากที่โดน nerf มาเนี่ยก็จะมีแรงดีดที่ออกซ้ายออกขวาบ้างแต่ถ้าเกิดเราสังเกตดีเนี่ยตัวปืนก็ยังค่อนข้างที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าแนววิถีของเส้นตรงของตัวปืนเนี่ยสูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นปืนกระบอกนี้ก็เป็นปืนที่ค่อนข้างเล่นง่ายแล้วก็คุมง่ายมากๆเลยแล้วสังเกตดีๆเนี่ยตัวกระสุนเนี่ยแทบจะไม่กระจายเลยนะและพอตัวปืนเนี่ยมันมีวิถีแนวเป็นเส้นตรงใช่ไหมพอเราเนี่ยกดหัวปืนลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะทำให้จังหวะที่เรากดคุม scope เนี่ยตัวปืนจะมีวงบีบที่นิ่งมากเลยผมก็กลายเป็นว่าปืนนี้เป็นสาเหตุหลักเลยว่าทำไมคนถึงสามารถยิงระยะไกลได้ดีมากก็เพราะวิถีกระสุนที่ค่อนข้างพิเศษนี่เอง ในส่วนของการยิงระยะไกลผมรอบแรกเนี่ยก็จะยิงแบบว่าปล่อย scope ให้มันไหลให้ดูลักษณะของวิถีกระสุนนะผมเนี่ยระยะไกลก็ยังสังเกตว่าตัวปืนก็มีวิถีกระสุนที่ดีดขึ้นรัวๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีๆเนี่ยในความดีดที่มันดีดขึ้นเนี่ยตัวกระสุนก็ยังคงมีลักษณะเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมและยิ่งสังเกตดีๆกระสุนประมาณช่วงสิบห้านัดแรกครับผมมันจะค่อนข้างเป็นเส้นตรงแทบจะเป็นเส้นตรงที่นิ่งมากเลยเนี่ยเราสามารถใช้โอกาสจากการยิงสิบห้านัดแรกเนี่ยในการกดค้างมาแล้วศัตรูเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการโดนกระสุนแบบรัวๆเลย และคราวนี้พี่ลิงก็จะเปรียบเทียบการยิงของตัวปืนผมก็ให้ดูว่าการยิงแบบคุมปืนสิบห้านัดกับยิงแบบหมดแม็กมันต่างกันขนาดไหนผมก็สังเกตได้ว่าความต่างของกระสุนเนี่ยเมื่อเรายิงคุมระยะไกลเนี่ยตัวปืนค่อนข้างที่จะนิ่งมากและยิ่งเห็นผลชัดเจนมากขึ้นนะผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงแบบค่อยๆยิงไม่กดค้างจนเกินไปตัวของเป้ากระสุนเนี่ยแทบจะเกาะกลุ่มกันเป็นก้อนมากเพราะฉะนั้นปืนนี้บวกกับ damage ที่แรงอยู่แล้วกับระยะยิงที่ดีก็เลยทำให้เป็นปืนที่โกงและ โอ พี ที่สุดในตอนนี้ในการยิงระยะไกลของปืนสาย AR นะ ในส่วนของการปรับแต่งของตัวปืน โดยคำแนะนำเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็แนะนำว่าใส่ตัว red dot ไปก่อนก็ได้ผมแต่เกิดว่าใครที่ชินแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนได้เลย แต่สิ่งที่จำเป็นต้องใส่ผมสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่เลยก็คือตัวลดแรงถีบของตัวปืนในขณะยิงจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถคุมปืนยิงระยะไกลได้ง่ายขึ้นแต่เกิดว่าใครที่เก่งแล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ครับผมเพราะว่าผู้เล่นที่เป็นระดับโปรเนี่ยเขาจะมีวิธีการคุมกระสุนที่ง่ายก็อย่างเช่นอาจจะใช้ gyro ช่วยพอใช้ gyro ช่วยเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวลดแรงถีบเลยนะ ตัวต่อมาที่ควรใส่สำหรับมือใหม่ผมก็คือตัว Quick Draw หรือก็คือตัวเพิ่มความเร็วในการเล็งครับผมก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถยกปืนขึ้น scope ได้เร็วขึ้นก็เหมาะมากสำหรับกรณีที่ยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะไกล แล้วก็ในส่วนของตัวสุดท้ายผมที่แนะนำเนี่ยก็เป็นตัวเพิ่มขนาดของ magazine หรือถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเพิ่มขนาด magazine ก็สามารถเลือกเป็นตัวลดเวลาในการ reload ก็ได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะก็เป็นเซตการใช้งานของปืนสำหรับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่ ในการใช้งานของตัว perk ครับผมส่วนมากเนี่ยเขาก็จะใส่ตัวเพิ่มความเร็วในการวิ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปสำหรับตัว perk สีแดง ในส่วนของ perk สีเขียวผมก็จะแบ่งเป็นสองสายถ้าเกิดว่าใครเล่นเป็นสายเดินบูเนี่ยตัวที่แนะนำก็จะมีสองตัวผมก็จะมีตัวที่เอาไว้เคาน์เตอร์ ยู เอ วี หรืออีกอันนึงเนี่ยก็เอาไว้ป้องกันพวกรถช็อค อาร์ ซี ต่างๆอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่สายวิ่งบู แต่เกิดว่าใครที่เล่นเป็นสายแคมป์หรือว่า full camp เนี่ยก็แน่นอนว่าเราสามารถใส่เป็นตัวลดอัตราการกระตุกเมื่อถูกยิงได้ผมก็ทำให้เราสามารถยิงแคมป์ศูนย์ได้ดีขึ้นก็ปรับตามความเหมาะสมเลยนะและสำหรับ perk สีฟ้าก็มีสองสายอีกแล้วผมใครที่เป็นสายเดินบูเนี่ยก็แนะนำว่าใส่เป็นตัว Dead Silence ลดเสียงการเคลื่อนที่ศัตรูจะได้หาตัวเราไม่เจอแต่เกิดว่าใครที่เล่นเป็นสาย full camp ก็แนะนำว่าใส่เป็นตัว Alert ด้วยผมเพื่อให้เราเนี่ยรู้ตำแหน่งของศัตรูในกรณีที่ศัตรูเนี่ยแอบย่องมาข้างหลังเรานะเพราะว่าในกรณีที่เราเล่นแคมป์เนี่ยถ้าเราโดนยิงหลังเมื่อไหร่เนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นแบบแน่นอนเนอะ ปะไปดู gameplay การเล่นของปืนกระบอกนี้กันดีกว่าผมกับ hbra สาม ใน skin ระดับ Epic กับ Moonstone ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นปืนที่การยิงระยะไกลมัน โอ พี มากครับผมไม่ว่าจะเป็น damage แรงแล้วก็กระสุนที่ค่อนข้างนิ่งคุมง่ายไม่แปลกเลยว่าทำไมปืนกระบอกนี้นักแข่งส่วนใหญ่เนี่ยถึงได้เลือกใช้งานเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยนะถึงแม้ว่าตัวปืนจะโดน nerf ไปบ้างแล้วผมเกี่ยวกับวิถีกระสุนแต่โดยรวมมันก็ยังเป็นปืนที่ยิงง่ายแรงอยู่ดีไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้น ใน patch นี้เนี่ยบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยถือว่าเป็น god อันดับหนึ่งแล้วใน meta ในตอนนี้นั่นเองนะสำหรับปืนตระกูลสาย AR แต่ปัญหาคือเพื่อนของเราน่าจะไปหมดแล้วล่ะ <laughs> น่าจะเกิดข้างหลังแล้วล่ะหายกันหมดขนาดนี้จ้าเอ๋ไม่เจอใครเลยครับ เซอร์ไพรส์ไหมเซอร์ไพรส์มีคนเกิดตรงนี้ไหมมีไหมไม่มีเลยสักคนเดี๋ยวเขาจะเกิดสแปมข้างหลังเราไปเนี่ย <laughs> เสียวสแปมข้างหลังมาก จ้าเอ๋โอ้โหเพื่อนตายยับข้างหน้า แตกหนึ่งครับหลังเสาก็ยิงทะลุไปดิครับ ด้วยตัวปืนที่มันแรงอยู่แล้วนะก็เลยทำให้เวลาเรายิงครับผมเราสามารถยิงทะลุกำแพงได้ค่อนข้างที่จะหนักแน่นมากเพราะฉะนั้นปืนนี้ก็อย่างที่บอกว่ามัน โอ พี มากครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เล่นดีๆเนี่ยคุมจังหวะดีเนี่ยระยะไกลเนี่ยคือแบบยิงแบบนิ่มๆเลยครับผม easy easy จริงๆจ้าเอ๋ข้างหน้าต้องมีคนโผล่มา จ้าจ้าเอ๋ไหมจ้าเอ๋ไหม หายหายหายแปลว่าเขาต้องอ้อมอ้อมไปนู่นแล้วเอา insection ยิงดักหน้ายิงดักหน้าเสร็จไปหนึ่งครับ โอ้โหด้านหลัง ยิงยิงสวนแตกไปหนึ่ง เพื่อนดักเพื่อนดักเพื่อนดักโอเคเพื่อนดักสองเรียบร้อย มาวิ่งไปเรื่อยจังหวะนี้โอเคเห็นหัวแวบเห็นหัวแวบเห็นหัวแวบนี่บอกเลยว่าเห็นแต่หัวก็ยิงได้ นี่เออแบะแบะแบะ แต่ถ้าเกิดว่าจะโดนบ้องอัดขนาดนี้ก็ตายดีกว่า <laughs> แม่นเกินโอ้โหปรับโอเคได้หนึ่งคิว โอเคตอนนี้ตัวกระโดดแล้วมาแล้วผมก็แย่งช็อตขอล้านหน่อยขอล้านหน่อยขอล้านหน่อยโอ้โหได้ตัวเดียวเสียดาย คือปืนมันแรงด้วยผมเวลาเราเล่นเนี่ยเราสามารถที่จะ last damage ได้ค่อนข้างดีด้วยนะแล้วก็ยิงไกลยิงไกลโอ้กระโดดไม่ทันโอ้โหโดนกระโดดสวนกันมาก่อน <laughs> นิดเดียวน่าเสียดาย ข้างหน้าต้องมีคนหนึ่งผมรู้สึกได้รู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่าง จ้าเอ๋หนึ่งคนนั่นไงไม่ใช่คนเดียวครับผมสองคนยิงไกลไปสิครับยิงไกลไปสิครับแตก จ้าเอ๋เขาวิ่งไปหลังรถถังแล้วจังหวะนี้อยู่ข้างบน โผล่ไหมโผล่ไหมโผล่ไหมก็แตกดิครับ <laughs> อยู่ไหนอยู่นู่นไกลๆไกลๆก็โอ้โหโดน sniper อัดเข้าหน้า ดี แอล ยิงจับไม่ทันเรียบร้อยเลย อืมถ้าโดนกับ sniper เราก็ค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึงนะเพราะว่าปืนเขาค่อนข้างแม่นกว่า แต่ถ้าเกิดว่ายิงได้มีจังหวะยิงเมื่อไหร่ก็ยิงสวนกลับดิครับแต่เพื่อน มีคนมาซ้อนหลังพอดีนะ สงสัยจังหวะนี้ต้องอ้อมไปเก็บ sniper เลยผมดูทรงแล้ว เอาเอาหลุดมาอย่างนี้ก็ตายดิครับ เอ้ามีคนบ้องอัดหน้าตายไปหนึ่งก็ไม่ต้องวิ่งไปแล้วล่ะ จะเอด้านซ้ายมีคนไหม sniper ยังอยู่ข้างบนเหมือนเดิมขอยิงอัดขอยิงอัดขอยิงอัดนี่ไง sniper ก็ตายไปดิครับแต่ว่าโดนเพื่อนลัด <laughs> โอ้เพื่อนลัดต่อหน้าต่อตา นี่ยิงไกลยิงไกลดิโอ้โหเดียว วิ่งเร็วมากกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาหลบหลบหลบ หลบยังไงยังไงยิงหลังสวนหัวแตกเพื่อนเร่ง last shot ไปหมดเลยครับจังหวะนี้ <laughs> อีกไม่กี่คิวจะจบแล้วขอโดดหน่อยขอโดดหน่อยเก็บไปหนึ่งคน ข้างหน้ามีข้างบนอีกหนึ่งคนโอ้โหเกือบตายแล้วโอเคแตกหลังขวามา หายไปไหนแล้ว ปุ๊บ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  ออกมาเกิดโอ้โหเพียบเพียบใจเย็นๆ ขอลบหลังกล่องยิงก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนสไลด์ตาย โอ้โหแล้วโดนขโมยปืนเนี่ยบอกเลยว่า hbra สาม นี่คือแบบมันเป็นปืนที่ใครๆก็อยากได้ผมคือเวลาได้เนี่ยเวลาเล่นใน rank อะไรต่างๆเนี่ยคือมันจะเพิ่มโอกาสในการชนะที่สูงขึ้นนะเพราะว่าปืนมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายพอเล่นง่ายปุ๊บโอกาสในการ kill เยอะพอ kill เยอะเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในการชนะมันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่แนะนำว่าคนเนี่ยควรจะมีติด ไอ ดี เอาไว้นะในตอนนี้ผม และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวปืน hbra สาม ใน skin ระดับ Epic Moonstone ก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่ดีที่สุดในตอนนี้นะผมสำหรับตระกูลสาย AR แต่แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับระบบของการเติม ซี พี ซื้อใช่ไหมแต่ในอนาคตอันใกล้นี้ผมใน rank season หน้า ตัวปืนก็จะมีให้เราเนี่ยสามารถหาได้ในโหมดของการเล่น rank ผมเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายฟรีอยากได้ปืนกระบอกนี้ก็อาจจะต้องอดใจรอกันสักนิดนึงให้ระบบ rank season หน้าเนี่ยอัปเดตเข้ามาก่อน โดยตัว rank เนี่ยจะเริ่มรีในช่วงวันที่ หก เดือนหน้าครับผมเพราะฉะนั้นก็รอกันได้เลยครับผมแน่นอนว่าปืนกระบอกนี้จะมาให้เราทุกคนเนี่ยสามารถหาได้กันเนาะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในภายหลังนะ และเหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทั้งในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้วปิ๊บ